สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำน้ำพริกกะปิกุ้งแห้งค่ะ ค่ะ ก็จะมีกุ้งแห้ง มีกระเทียมจีน มีพริกจินดาแดง มีพริกขี้หนูสวน มีกะปิอย่างดี มีน้ำตาลมะพร้าว มีน้ำมะนาวคั้นสด มีมะเขือพวง มีกระเทียมดองนะคะ เราจะใช้ทั้งหัวทั้งน้ำนะ กระเทียมดอง กระเทียมโทนนะคะ ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ส่วนกะปิเราเอาเข้าไมโครเวฟสามนาทีนะคะ เราก็จะได้หอมๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะนำกุ้งแห้งมาต้มนะคะ ก่อนนำมาต้มให้เรานำไปล้างสักหนึ่งรอบนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะต้มไม่นานค่ะ เราจะใช้น้ำต้มกุ้งแห้งด้วยนะคะ เอาไปทำน้ำพริกนะ เอาไปใส่น้ำพริกนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะต้มสักสามนาทีค่ะ ให้เขาเดือดค่ะ สักสามนาทีค่ะ ค่ะ หลังจากครบสามนาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปโขลกค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เรานำมาโขลกค่ะ โขลกให้เนื้อฟูเลยค่ะ ค่ะ พอเนื้อฟูแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำขึ้นเลยค่ะ นำพักไว้ก่อน เนื้อฟูแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะโขลกกระเทียมค่ะ พริกค่ะ ส่วนพริกขี้หนูเราจะเอาไว้โขลกทีหลังนะคะ กระเทียมโทนค่ะ เป็นกระเทียมดองนะคะ โขลกให้ละเอียดค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราโขลกได้มาประมาณนี้นะคะ เนี่ย ก็ไม่ถึงกับละเอียดยิบนะ ค่ะ จากนั้นใส่พริกขี้หนูลงไปค่ะ กะปิค่ะ กะปินี้เย็นแล้วนะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ค่ะ จากนั้นโขลกให้เข้ากันเลยค่ะ พริกขี้หนูเราจะไม่ให้ละเอียดนะคะ เราจะให้เป็นเม็ดเม็ดแตกๆพอ เราจะโขลกพอแตกๆ ค่ะ จากนั้นเป็นมะเขือพวงค่ะ มะเขือพวงก็จะแตกๆพอนะ เราก็จะโขลกพอแตกๆ ค่ะ หลังจากที่มะเขือพวงแตกแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ กุ้งแห้งลงไปเลยค่ะ โขลกรวมกันค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะเป็น น้ำกระเทียมดองค่ะ น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวต้องเป็นน้ำมะนาวคั้นสดนะคะ จะหอม ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำที่เราต้มกุ้งลงไปนะคะ ให้เขามีน้ำนะ นี่เขาแห้งไป น้ำที่เราต้มกุ้งนี้คือเย็นแล้วนะคะ เย็นแล้วนะ ใส่ลงไป ใครชอบมาก น้ำมากก็ใส่เยอะ ชอบน้อยก็เอาพอขลุกขลิกก็พอแค่นี้ค่ะ ก็จะใส่ไปหนึ่งทัพพีนะคะ น้ำต้มกุ้งนะ เราก็จะได้น้ำพริกกะปิกุ้งแห้ง อาหาร เลิศรสเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ สวยมาก ค่ะ จากนั้นเราจะทอดชะอมค่ะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะ แค่นี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ เราจะเจียว ไข่ชะอมนะคะ ไฟไม่ต้องแรงนะ ไฟกลางค่อนไฟอ่อน ค่ะ รอให้เหลืองค่ะ ค่ะ พอเหลืองแล้วเราก็จะกลับข้างค่ะ รอให้ข้างล่างเหลืองเหมือนกันค่ะ ต้องไฟอ่อนนะ ไฟกลางค่อนไฟอ่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวข้างในเขาจะไม่สุกนะคะ ค่ะ หลังจากเหลืองทั้งสองข้างแล้วนะคะ นี่เขาก็สุกดีแล้วนะ จากนั้นเราก็จะนำขึ้นเลยค่ะ ค่ะ น้ำพริกกะปิก็จะคู่กับชะอมทอดแล้วก็ปลาทูทอดนะคะ เราก็จะทอดให้เหลืองทั้งสองข้างเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมา หั่นชะอมค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่เราเลยค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ วางในถาดเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ น้ำพริกกะปิกุ้งแห้งเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ปลาทูทอดค่ะ ชะอมทอดค่ะ ผักสดผักต้มค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ